ยินดีต้อนรับสู่งาน Solo Exhibition ของผมนะครับ ก็เป็นงาน Beyond Tiger งาน Exhibition ครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการที่ผมตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งครับ ที่ผมนึกถึงตัวเราอ่ะได้ตัดสินใจเข้ามาทำงานศิลปะอย่างจริงจัง ผมฉุกคิดและทบทวนตัวเอง แล้วก็เลยรู้สึกว่าวันที่เราก้าวเข้ามาเนี่ย มันมีแรงขับเคลื่อนบางอย่าง ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าผมอยากจะ นำมาเผยแพร่เป็น หนึ่งสักหนึ่งนิทรรศการเป็นการขอบคุณ ในการที่ ผมได้รับโอกาสในในวันนั้น ช่วงหนึ่งที่ผมตัดสินใจเนี่ยผมคิดว่า ผมจะใช้สัญลักษณ์อะไรในการที่เอามาทำนิทรรศการครั้งนี้ มันย้อนกลับไปถึงนึกถึงช่วงที่ผมได้รูปภาพรูปหนึ่งจากท่านอาจารย์วีรชานุสานันท์ท่านเป็นศิลปินที่ ผมถือว่าเป็นคุณพ่อของผมใน อีกคนหนึ่งเลย เพราะท่านดูแลผมมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ตอนที่ผมเริ่มต้นเนี่ยผมไม่มีไม่มีทรัพย์ ไม่มีทุนในการเริ่มทำงานศิลปะ ก็อดมื้อกินมื้อ ท่านก็มอบภาพพญาเสือที่เป็นรูปลักษณ์ของท่านรูปหนึ่งนะครับ ให้ผมนำไปจำหน่ายให้กับ collector แล้วท่านก็บอกว่านำเงินทุนก้อนนี้ ไปเริ่มต้นในการทำงานศิลปะ ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้ งานนี้ผมอยากทำเพื่อขอบคุณท่านด้วย ว่าผมรับปากรับเงินจากท่านมาแล้วเนี่ยผมไม่เคยหยุดทำงานศิลปะเลย ผมก็เลยเลือกใช้สัญลักษณ์ที่เป็นเสือในการเดินเรื่องทั้งหมด
ธนาก็ เป็นเพื่อนของลูกครับก็เหมือนลูกชายคนหนึ่งในในในเส้นทางศิลปะ พอดีผมเห็นเขาจบทางศิลปากรมา แล้วก็เขาไม่ได้ทำงานเขียนรูปเป็นเรื่องเป็นราวทุกที พอดีเขาไปเยี่ยมที่สตูดิโอนะครับก็เลยพอดีเขียนรูปเสือเล่นๆอ่ะก็เลยเห็นว่าอันนี้น่าจะเป็น แรงบันดาลใจบางอย่างเพราะเราเรารู้ว่าคนมีฝีมือถ้าไม่ได้ทำงานเนี่ยมันก็เหมือนเสือหลับในตัว ก็เลยให้รูปรูปเสือไปอาจจะแล้วแต่เขาจะตีความนะความหมายของผมก็คือว่าเขาน่าจะฉุกคิดได้ว่าเขาน่าจะเอาเสือของเขาออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ คือซึ่งซึ่งวันนี้ผมไม่เห็นงานของเขารู้สึกว่าไองานชิ้นนั้นน่ะมันน่าจะช่วยกระตุ้นอะไรบางอย่างให้เขาแล้วเขาคงจะตีความหมายออกนะครับก็ดีใจที่เห็นเขาทำงานได้เยอะขนาดนี้
ผมคิดว่าเสือเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญนะครับ การต่อสู้สง่างามแล้วก็อดทน ผมก็ใช้เวลาในการที่ วางแผนนะครับ โชคดีที่ผมได้ทำงานร่วมกับมีอาร์ตแกลเลอรี่ ซึ่งมีอาร์ตแกลเลอรี่เนี่ยก่อตั้งโดยนายแพทย์อภิชาติ เรียกสั้นๆว่าคุณหมอท็อปนะครับ ท่านก็เป็นจิตแพทย์ ซึ่งเป็นความโชคดีของผมที่ ผมได้ท่านมาเป็นที่ปรึกษานะครับในการ curate งานครั้งนี้ มันเหมือนกับเรา ได้นำก้อนหินก้อนเล็กๆออกจากรองเท้าทีละก้อนนะครับ วันนี้เราเดินทางไกลอ่ะถ้าเรามีหินหรือกรวดทรายอยู่ในรองเท้าอ่ะ เราคงเดินไม่สะดวกแล้วก็เดินไม่ได้เร็วใช่ไหมครับแต่การที่ได้ท่านมาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยมันทำให้ผมทำงานได้คล่องขึ้นชัดเจนขึ้นแล้วก็สามารถเล่าเรื่องนิทรรศการเนี่ยได้สอดคล้องทุกรูปตั้งแต่รูปแรกยันรูปสุดท้ายเป็นหนึ่งเดียวกัน
นิทรรศการครั้งนี้นะครับก็ใช้เวลาเกือบปีนะครับในการเตรียมงานแล้วก็เริ่มตั้งแต่ช่วยกัน หา concept แล้วก็ดูแลเรื่องการพัฒนางานออกมา การ curate ในครั้งนี้มีความท้าทายมากพอสมควรนะครับเพราะว่าสไตล์ในการวาดแล้วก็การสร้างผลงานของคุณธนาแต่เดิมเนี่ยอาจจะเป็นการสร้างในรูปแบบที่มีความชัดเจนมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมี character ที่เห็นชัดเจนมีลายเซ็นของคุณธนาอยู่ในรูปหลายๆรูปเนี่ยนะครับแต่ว่า concept ที่จะเกิดขึ้นของสับงานครั้งนี้เนี่ยเราต้องคิดกลั่นกรองกันค่อนข้างเยอะมากว่าทำยังไงเนี่ยให้ signature หรือว่าลายเซ็นของคุณธนาเนี่ยยังอยู่ในผลงานเหมือนเดิมแต่ว่ามีการเติบโตแล้วก็มีการพัฒนาไปได้ไม่ให้เกิดการซ้ำแล้วก็ย่ำอยู่ที่เดิมนะครับอยากให้เกิดการเล่าเรื่องที่มี ตั้งแต่ที่มาที่ไปนะครับเล่าถึงที่มาที่ไปเล่าถึงสิ่งที่ดำเนินไปของเรื่องนะครับจนถึงจัดปัจจุบันซึ่งอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นตอนจบนะครับอยากจะเป็นว่าเป็นถึงจุดณปัจจุบันซึ่งอาจจะเป็นตัวต่อยอดไปในอนาคตนิทรรศการครั้งต่อๆไป
ผมเริ่มต้นทำสเก็ตกับคุณหมอเนี่ยโดยการ sketch character ที่เป็นเสือทั้งหมดโดยการที่เรา คิด character ของเสือที่มีอารมณ์และมุมมองต่างๆขึ้นมาก่อนเป็น figurative นะครับโดยเอา action ของมนุษย์เนี่ยไป combine กับใบหน้าของเสือทำยังไงให้มันสื่ออารมณ์ออกมาได้ก็คือเราต้อง sketch figure ตัวเล็กๆออกมาเนี่ยวันละสิบชุดระยะเวลาในการทำสเก็ตเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ สาม เดือนนะครับก็สเก็ตไปร้อยกว่าร้อยกว่าชิ้นนะครับผมจำได้ว่าสมุดสเก็ตเนี่ยมันมีประมาณ เก้าสิบ หน้าผมใช้ไปประมาณสามเล่มกว่าๆนะครับก็ก็ได้ character ขึ้นมาแล้วคุณหมอก็จะค่อยๆหยิบ character ของเสือเหล่านั้นเนี่ยออกมาเรียงร้อยเป็นเนื้อเรื่องอีกทีหนึ่งก็ผมก็จะใช้ในเวลาในการทำ painting เนี่ยอีกประมาณปีกว่าๆนะครับก็รวมแล้วเนี่ยก็น่าอยู่ที่ประมาณปีกับอีกหกเดือนที่เราเตรียมนิทรรศการครั้งนี้ ในนิทรรศการนี้นะครับก็จะเล่าเรื่องเป็นสาม part นะครับก็ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของวัยเด็ก ซึ่งเป็นวัยแห่งความบริสุทธิ์ในรักการเรียนรู้นะครับ ผมจะแนะนำเรื่องของนิทานในวัยเด็กของผมเนี่ย ออกมาทำเป็นภาพในการสื่อสารให้กับคนเข้าใจมากขึ้นนะครับ ผมคิดว่านิทานบางเรื่องที่มันเป็นคติสอนใจเราอ่ะมันมีความสำคัญในช่วงที่เราเติบโตขึ้นมานะครับ ผมก็เลือกนิทานพวกเด็กเลี้ยงแกะผมคิดว่ามันเป็นนิทานที่เราเข้าใจง่ายแล้วก็ในยุคผมเนี่ยมันเป็น wording ที่ติดหูนะครับว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะหมดแล้วแล้วสุดท้ายชาวบ้านก็วิ่งมาก็มันก็ไม่มีหมาป่า ทำให้ผมเข้าใจนะครับว่า ความปลอดภัยที่ที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือสัจจวาจานะครับ มันคือเวลาเราเกิดทุกข์ภัยเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่มีสัจจวาจา ผมว่ามันจะมีคนมาช่วยเหลือเราอะครับ และอีกอย่างประการหนึ่งนะครับก็ ผมมีตุ๊กตาไม้อันเล็กๆอะครับมันเป็นตุ๊กตาไม้พินอคคิโอซึ่งตอนเด็กอะผมก็ชอบเล่นมากเลยนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าเราโกหกในจมูกจะยาวเหมือนพินอคคิโอแล้วก็มาคิดกันว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นเสือเนี่ยเราจะให้ส่วนไหนของเสือยาวก็ คุณหมอก็บอกต้องเป็นหางเสือสิหางเสือมันก็จะยาวนะว่าเสือตัวนี้มันจินตนาการถึงพินอคคิโอก็เป็นเรื่องราวที่สนุกสนุกเป็นภาพชุดแรกเกี่ยวกับวัยเด็กที่สนุกสนานนะครับก็จะไหลเรียงกันไปเป็นนิทานเด็ก ก็จะมีเรื่องของสโนไวท์ด้วยซึ่งผมไม่อยากให้เป็นนิทานของผู้ชายอย่างเดียวอยากให้ทุกเพศทุกวัยก็สามารถเอ่อเข้ามา contact กับรูปภาพหรือว่าจิตรกรรมของผมได้ จนเข้าสู่ part ที่สองก็เป็นช่วงวัยรุ่น part นี้เป็น part ที่ เรามีพลังเราอยากจะเดินทางออกไปศึกษาเรียนรู้เราอยากจะโบยบินแล้วนะครับมันจะเริ่มต้นด้วยภาพ flying เป็นภาพที่เสือหนุ่มเนี่ยกำลังบินออกไป อย่างมีความหวังออกไปค้นหาความฝันของเขาที่เขาอยากจะเป็นนะครับก็ไปเจอทั้งสุขทั้งทุกข์นะครับเจอโรคภัยต่างๆอยากจะทำให้ชีวิตทุกคนมีความสุข อยู่กับจินตนาการ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยวัยรุ่นไร้ประสบการณ์นะครับเขาก็อาจจะถูกล่อลวงได้ง่าย ผมก็จะมีภาพอยู่ชุดหนึ่งที่เป็นภาพหมาป่ากำลังกระซิบกับเสือหนุ่ม ซึ่งเราต้องคิดเอาเองนะครับว่าเขากระซิบอะไรกัน แต่มันทำให้ถึงทางแยกที่เราต้องเลือกครับว่าเราจะไปทางขาวหรือไปทางดำเราก็จะเห็นภาพของเสือขาวเสือดำ แล้วก็ภาพ mirror ที่เป็นเสือมองตัวเองลงไปใน ในน้ำมันเป็นช่วงในการตัดสินใจในการค้นหา เราอาจจะหลงทางครับ หลงทางเข้าไปสู่ความมืดดำ ดำดิ่งลึกลงไป ในความมืดที่เราไม่รู้จุดหมายอะครับ เดินลุยลงไปแต่เราก็มีความหวังเล็กๆที่ถือติดมือไปด้วย อาจจะเป็นดอกพญาเสือโคร่งที่ผมใช้เป็นสัญลักษณ์ในนิทรรศการนี้ ทำไมต้องเป็นดอกพญาเสือโคร่ง ดอกพญาเสือโคร่งเวลาเขาจะบานเต็มต้นอย่างสวยงามเนี่ยครับ ดอกไม้ชนิดนี้ ต้องทิ้งใบให้หมดต้นซะก่อน มันเหมือนชีวิตคนเราครับ บางครั้งเนี่ยมันมืดที่สุดอะครับ ชีวิตมันดีฟสุดๆ แต่เราก็เห็นดาวชัดที่สุด มันเหมือนวันที่ผมทุกข์ ผมไม่มีเงินในการเริ่มต้นทำงานนะครับ แต่ผมก็เห็น คนหนึ่งคนนะครับ ที่เขาต่อสู้อยู่อ่ะ เขาเดินอยู่บนเส้นเส้นทางศิลปะ แล้วเขาก็มอบโอกาสเล็กๆให้ผม ผมรับไว้ครับ ผมรับไว้ ผมสานต่อ แล้วพัฒนา แล้ววันนี้ก็เกิดเป็นการขอบคุณครั้งหนึ่งที่ใครทำดีๆกับเราไม่ใช่หน้าที่ครับ แม้น้ำแก้วเดียวเราก็ต้องตอบแทนท่าน ผมอยากทำงานครั้งนี้ออกมาให้สมบูรณ์ แล้วก็เทิดทูนท่านนะครับ จนถึงช่วง part ผู้ใหญ่นะครับ part ผู้ใหญ่ก็จะเป็น part ที่ มันมีอารมณ์ที่ซับซ้อนนะครับ มันมีเรื่องราวของความรัก เรื่องของครอบครัว เรื่องของบาดแผลในการที่เราต่อสู้มา กว่าเราจะประสบความสำเร็จเนี่ย เราผ่านทุกอย่างมาเยอะครับ ชิ้นสุดท้ายของผมจะใช้ชื่อคำว่า success ซึ่งเป็นเสือสามตัวยืนเรียงกัน ใส่ชุดสเวตเตอร์ ใส่สูทนะครับ ดู smart ภูมิฐาน แต่ในความ success เนี่ย เราต้องเตรียมพร้อมนะครับ เมื่อเราตัดสินใจแล้วอ่ะ เราก็ต้องยอมรับที่จะเจออุปสรรคด้วย เพราะทุกอย่างที่ เราได้มานะครับ มันจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรเท่านั้น เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ครับ แต่เราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมอยากจบภาพด้วย The Success นะครับ แล้วมันก็จะมีซีรีส์ต่อๆไป คนที่เข้ามาดูก็จะเห็น แอปเปิล อยู่ สองสาม ลูก ที่มันจะมีซ่อนอยู่ในนิทรรศการนี้ คือมันเป็นกิมมิคเล็กๆของผม ซึ่ง แอปเปิล ลูกนี้ มันก็ลิงก์มาจากภาพของ Snow White นั่นแหละครับ วันที่เสือดำยื่นแอปเปิลให้คุณ คุณนึกว่ามันน่ากินอ่ะ ผมนึกว่ามันน่ากินครับ ผมงับมันเต็มคำเลยอ่ะ และแอปเปิลลูกนี้มันเคลือบยาพิษครับ มันก็เหมือนผลประโยชน์ในโลกของธุรกิจ ที่บางครั้งหยิบยื่นให้เราแล้วเราก็รู้สึกว่า มันหอมหวานเหลือเกิน แต่ที่แท้มันคือแอปเปิลอาบยาพิษ นะครับ ผมก็ซ่อน เนื้อหานี้ไว้นะครับ กะให้มันเป็น part สองในการที่เราจะเดินทางไปในนิทรรศการครั้งต่อไป